คุณผู้ชมคะทางด้านของปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้ออกมายืนยันนะคะว่าจะมีการแก้กฎกระทรวงสาธารณสุขค่ะโดยจะปรับครอบครองยาบ้าจากเดิมเนี่ยห้าเม็ดนะคะตอนนี้เป็นหนึ่งเม็ดถือว่าเป็นผู้ค้าได้และต้องดูพฤติการประกอบด้วยค่ะ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงข้อเสนอการแก้กฎกระทรวงสาธารณสุขโดยเปลี่ยนจำนวนยาบ้าจาก ห้า เม็ดเป็น หนึ่ง เม็ดให้เป็นผู้ค้าโดยบอกว่าตามอำนาจหน้าที่ในมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายยาเสพติดให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในการออกร่างกฎกระทรวงซึ่งโดยหลักการมีอยู่สองส่วนก็คือต้องแยกเป็นผู้เสพผู้ใช้หรือว่าผู้ติดหรือผู้ค้าโดยกฎหมายได้กำหนดวิธีการเอาไว้สองส่วนด้วยกันค่ะ หนึ่ง ก็คือต้องดูตามจำนวนเม็ดซึ่งเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สอง ต้องดูพฤติกรรมประกอบด้วยโดยเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้กำหนดแนวทางโดยจำนวนเม็ดกฎหมายหลายฉบับเขียนเอาไว้นะคะแต่ว่าไม่เป็นตัวเลขเดียวกันซึ่งมีร่างประมวลกฎหมายอาญาฉบับใหม่ที่จะต้องทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรโดยทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มีการประชุมคณะกรรมการบำบัดและรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดซึ่งประชุมมาเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งการประชุมคณะกรรมการทางแพทย์ระหว่างกรมสุขภาพจิตกรมการแพทย์และกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีข้อสรุปตรงกันนะคะโดยบอกว่าการมียาเสพติดที่เดิมกำหนดเอาไว้กี่เม็ดเนี่ยจึงเป็นช่องว่างให้ผู้ค้ายาเสพติดเช่นพกไปแค่สี่เม็ดเพื่อนำไปขายแต่เข้าข่ายเพียงแต่เป็นผู้เสพเท่านั้นทั้งที่จริงแล้วเป็นผู้ค้าคือนำสี่เม็ดเนี่ยแหละไปขายนะคะจึงทำให้เห็นตรงกันว่าการกำหนดจำนวนเม็ดไม่สามารถป้องกันและควบคุมให้ประชาชนปลอดภัยจากยาเสพติดได้ดังนั้นที่ประชุมจึงเห็นตรงกันว่าให้กำหนดเอาไว้เลยนะคะถ้ามีในครอบครองเพียงแค่หนึ่งเม็ดเป็นปริมาณขั้นต่ำแต่จะมีการประชุมคณะกรรมการกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นั่นเองถ้ามีความคืบหน้าอะไรนะคะเดี๋ยวเราสองคนมีมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันค่ะ
ครับ คำจำกัดความนะครับของแต่ละคำเนี่ยนะฮะหลังจากนี้อาจจะต้องมีการทำความเข้าใจให้ชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นอย่างที่คุณรันบอกไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เสพผู้ใช้ผู้ติดหรือว่าผู้ค้านะครับก็มีหลายคำจริงๆนะครับคือแต่ก่อนเนี่ยผู้เสพก็คือผู้ป่วยนั่นเอง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ต่อไปสำหรับผู้ค้าก็คือคนที่ครอบครองยาบ้าตั้งแต่หนึ่งเม็ดขึ้นไปนี่นะครับก็จะกลายมาเป็นผู้ค้าแต่ก่อ่นก็คือห้าเม็ดใช่ไหมครับ
อืม ใช ถูกต้อง
อาจจะปรับลดลงมานี่นะครับก็จะมีการแก้กฎระเบียบกฎหมายตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันครับ
เป็นอำนาจหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับของประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับที่ให้อำนาจทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในการออกร่างกฎกระทรวงนะครับหลักการก็คือว่ามันจะมีอยู่สองส่วนนะครับเวลาเราพบผู้ที่มียาเสพติดไว้ในครอบครองก็ต้องแยกว่าเป็นผู้เสพผู้ใช้หรือผู้ติดหรือว่าเป็นผู้ที่ค้านะครับซึ่งผู้ที่ค้ายาเสพติดนี่อย่างที่เราทราบว่ามีโทษรุนแรงนะครับตรงนี้กฎหมายกำหนดวิธีการไว้สองส่วนนะครับก็คือหนึ่งให้ดูตามจำนวนเม็ดซึ่งตรงนี้เป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในการออกนะครับอันที่สองก็ต้องดูพฤติกรรมประกอบด้วยไม่ใช่ข้อใดข้อหนึ่งซึ่งตรงพฤติกรรมเนี่ยจะเป็นแนวทางที่ทางท่านรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยเป็นคนกำหนดแนวทางนะครับจะเห็นว่ามีสองส่วนแยกจากกันนะครับสำหรับจำนวนเม็ดเนี่ยเดิมกฎหมายหลายฉบับเขียนเอาไว้เนี่ย ไม่ไม่ไม่เป็นตัวเลขเดียวกันบางกฎหมายก็เขียนห้าบางกฎหมายก็เขียนสิบห้าเพราะฉะนั้นพอเรามีร่างประมวลกฎหมายอาญาฉบับใหม่เนี่ยเราก็ต้องมาทบทวนอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือท่านรองนายกอนุทินนะครับก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการบำบัดและรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดตั้งแต่เดือนตุลานะครับแล้วก็มีคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดประชุมตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วก็มีทางคณะประชุมวิชาการด้านการแพทย์นะครับร่วมกันระหว่างกรมสุขภาพจิตกรมการแพทย์และก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ร่วมกันหารือก็มีข้อสรุปว่าที่ประชุมทุกคนเห็นตรงกันนะครับว่าการมียาเสพติดเดิมที่เรากำหนดไว้ว่ากี่เม็ดกี่เม็ดเนี่ยมันก็เลยทำให้ผู้ค้าเนี่ยเอาเป็นจุดอ่อนกำหนดปริมาณที่ค่อนข้างต่ำนะครับก็คือตอนนี้จะกำหนดไว้ว่าเป็นหนึ่งเม็ดแต่ยังก็ตามจะเข้าสู่คณะกรรมการที่ประชุมของกระทรวงสาธารณสุขอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับข้อดีของการกำหนดว่าไม่เกินหนึ่งเม็ดก็คือทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความระมัดระวัง แล้วก็เห็นว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นอันตรายไม่เสพนะครับข้อสองก็จะทำให้เราสามารถมีผู้ที่ ติดยาเสพติดเนี่ยเข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาได้ง่ายขึ้น ซึ่งขณะนี้การบำบัดรักษาเราก็แบ่งออกเป็นสามส่วนอย่างที่เคยนำเรียนหลายครั้งก็คือผู้ที่ติดรุนแรงสีแดงเนี่ยก็จะต้องมีการดูแลโดยสถานพยาบาลเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นของกรมการแพทย์กรมสุขภาพจิตนะครับส่วนผู้ที่เสพซึ่งมีอาการปานกลางที่เราเรียกว่ากลุ่มสีเหลืองกลุ่มนี้ก็จะรักษาโดยทางกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปทั่วประเทศซึ่งขณะนี้เปิดครบทุกจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ได้รายงานท่านนายกรัฐมนตรีไปส่วนที่สามก็คือผู้เสพที่อาการน้อยหรือว่าที่เราเรียกว่าผู้ใช้นะครับกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นกี่เม็ดก็ตามเนี่ยก็จะต้องได้รับการดูแลในศูนย์บำบัดในระดับชุมชนที่เรียกว่า Community Based Treatment ซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้วางระบบการรักษาแบบครบวงจรได้แล้วเพราะฉะนั้นการกำหนดยาเสพติดที่เป็นจำนวนน้อยเนี่ยก็จะทำให้คนเข้าถึงบริการในเรื่องของการดูแลรักษาได้ง่ายขึ้นนะครับอันที่สองก็คือทำให้สังคมตระหนักว่า ไม่ควรจะมียาเสพติดเลยพอเราไปเปิดช่องว่าไม่เกินกี่เม็ดกี่เม็ดก็ทำให้บางคนเข้าใจว่า พวกนี้มีกี่เม็ดก็ได้ตำรวจไม่จับอยู่ในชุมชนอันนี้ก็จะเป็นการสื่อความหมายถึงสังคมให้ระมัดระวังแล้วก็ป้องกันไม่ให้ลูกหลานหรือพี่น้องประชาชนเข้าถึงยาเสพติดซึ่งขณะนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลก็มีนโยบายให้กับอสมได้มีการสอดส่องแล้วก็ให้ความสำคัญในการให้ความรู้เรื่องยาเสพติดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับส่วนเรื่องระบบการบำบัดรักษาอย่างที่นำเรียนนะครับไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการรักษาไม่มีผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลเพราะเราจะใช้การรักษาคนที่อาการน้อยที่ในระดับชุมชนซึ่งขณะนี้ได้มีแนวทางและวิธีการที่ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนสุดท้ายนะครับผลกระทบต่อสุขภาพในการเสพยาเนี่ยมีตั้งแต่หนึ่งเม็ดขึ้นไปพอเราไปกำหนดไม่เกินกี่เม็ดกี่เม็ดบางคนก็เข้าใจผิดผลกระทบต่อสุขภาพมีตั้งแต่ที่เสพยาเสพติดเม็ดแรกนะครับอันนี้เดี๋ยวก็มีผลทางวิชาการที่ช่วยยืนยันนะครับอันนี้เป็นที่มาที่ว่าทำไมจะต้องออก ร่างกฎกระทรวงอันนี้